สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆที่น่ารักทุกๆท่านผมโอ๋บ้านสวนพระเครื่อง เพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามาชมคลิปวิดีโออยู่ในขณะนี้นะครับ ถ้าไม่เป็นการรบกวนจนเกินไปก็อยากจะให้เพื่อนๆพี่ๆช่วยผมโอ๋บ้านสวนกดไลค์ กดไลค์แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งนะครับผมเพื่อแจ้งเตือนวิดีโอใหม่ๆ หรือว่ากดแชร์เพื่อเป็นการเผยแพร่กิตติคุณบุรพาจารย์ร่วมกันครับ ที่เพื่อนๆพี่ๆเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับก็จะเป็นที่ระลึกวัตถุมงคลของพระครูวิสิทธิธรรมคุณหรือหลวงปู่น้อย วัดบุรพาวัน ตำบลศรีสุโธ อำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีนะครับผมแต่ว่าสำหรับเหรียญนี้นะครับผมท่านออกที่วัด อัมพวันอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานีนะครับผมก่อนที่จะ ย้ายมาอยู่ที่ ศรีสุโธบ้านดุงอุดรธานีนะครับผม นี่ฮะเหรียญรุ่นนี้ก็คณะศิษย์นะครับผมสร้างถวายหลวงปู่ใน วาระ ทำบุญครบรอบหกรอบนะครับผมของหลวงปู่นะครับหลวงปู่ท่านก็ถือว่าเป็นพระภิกษุรูปหนึ่งนะครับผมที่ตั้งมั่นอยู่ในการปฏิบัติธรรมนะครับแล้วก็ ศรัทธาเลื่อมใสในพุทธศาสนานะครับผมวิถีวิธีการปฏิบัตินี่ของท่านถือได้ว่าเคร่งครัดมากนะครับผมอันเนื่องจาก ครูบาอาจารย์ของท่านนะครับผมได้เคี่ยวกรรมนะครับผมแล้วก็ สั่งสอน ท่านให้อยู่ในครรลองของการปฏิบัตินะครับผมนั่นก็คือพระอาจารย์มหาเถื่อนอุชุกาโรนะครับผมวัดกุดเรือคำอำเภอวานรนิวาสจังหวัดสกลนครนะครับก็ถือว่าเป็น อุปชาจารย์ของท่านด้วยนะครับผมท่านฝากตัวเป็นศิษย์แล้วก็ พระอาจารย์มหาเถื่อนนะครับผมก็เป็นพระอุปชาบวชให้นะครับหลังจากบวชที่อำเภอ วานรนิวาสแล้วนะครับท่านก็ มาจำพรรษาอยู่ที่อำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครครับผมหลังจากนั้นท่านก็มาอยู่ที่วัดอัมพวันอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานีนะครับผมซึ่งในปัจจุบันนี้หลวงปู่น้อยประภัสโลนะครับผมสมณศักดิ์ท่านอยู่ที่พระครูวิสิทธิ์ธรรมคุณนะครับผมประจำอยู่ที่วัด บุรพาวัน ตำบล ศรีสุโธอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีเหมือนที่กราบเรียนมาแล้วนะข้างต้นนะครับผมนี่ฮะ เหรียญของท่านรุ่นนี้นะครับผมก็ จะเป็นเหรียญเนื้ออัลปาก้าชุบนิกเกิลนะครับเดี๋ยวภาพรายละเอียดในส่วนขยายจะเป็นยังไงเพื่อนๆพี่ๆรับชมไปพร้อมกับผมโอ๋บ้านสวนพระเครื่องเลยครับ มาชมภาพรายละเอียดในส่วนขยายของที่ระลึกวัตถุมงคล หลวงปู่น้อยประภัสโล วัด บุรพาวัน อำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีนะครับผมแต่ว่าสำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับผมทางคณะศิษย์สร้างถวายตอนที่ท่านอยู่วัดอัมพวันอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานีนะครับผม ซึ่ง ผมได้เคยรีวิวไปแล้วในวัตถุมงคลเหรียญรุ่นหนึ่งของท่านนะครับผมแต่ว่าได้ออกที่ วัดบุรพาวันบ้านดุงอุดรนะครับอันนี้จะออกที่หนองหานอุดรนะครับนี่ฮะก็จะเป็นสาธิสลักษณ์เหรียญรุ่นนี้จะเป็นสาธิสลักษณ์ของหลวงปู่ในลักษณะ หน้าตรงครึ่งองค์นะครับผมสวมจีวรแบบห่มคลุมนะครับเป็นเหรียญทรงไข่ยกขอบนะครับผมขนาดความกว้างของเหรียญนี้จะอยู่ที่ สองจุดสาม เซนติเมตรนะครับผม ส่วนสูงของเหรียญจะอยู่ที่ ประมาณ สองจุดแปด เซนนะครับผมรวมกับหูเหรียญจะเป็น สาม ประมาณเกือบ สามจุดห้า เซนติเมตรนะครับ นี่ฮะ ตัวหนังสือนะครับผมเขียน ที่ระลึก การทำบุญอายุครบหกรอบวัดอัมพวันนะครับที่แรกผมก็นึกว่า เขียนชื่อวัดผิดนะครับผมจริงๆแล้ววัดอัมพวันนี้ อำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานีนะครับเหรียญที่ผมรีวิวไว้คราวที่แล้วนี่จะออกที่วัดบุรพาวันบ้านดุงอุดรนะครับ นี่ ด้านล่าง พระครูประภัสสรศิลคุณนะครับผมซึ่ง ในเป็นสมณศักดิ์ของท่านในขณะนั้นนะครับผมซึ่งปัจจุบันท่านจะ สมณศักดิ์จะอยู่ที่พระครูวิสิทธธรรมคุณนะครับผมนี่ฮะนี่ก็จะเป็นอักขระลายยันนะครับผมเป็นอักษรลายยันทำลาวนะครับผม อิสวาสุนะครับ นะฮะ มาดูด้านหลังกันบ้างครับสำหรับด้านหลังก็จะเป็น ยัน พ่อหมอวิเศษนะครับบางคนก็เรียกว่ายันนกคุ้มนะครับผมแต่ถ้าจะ ให้ถูกต้องก็คือยันนกคุ้มของพยานวิสิตสิงห์หรือหลวงปู่สิงห์ขันธยาคโมนะครับผมหลวงปู่อ่อน หลวงปู่อ่อนที่อยู่ วัดนิโคธารามหนองวัวซออุดรนะครับก็ใช้ยันพ่อหมอวิเศษนี้เหมือนกันนะครับผมแต่ว่าถ้าเป็นของหลวงปู่สิงห์นี่ท่านจะ แยกชายหญิงไว้ด้านหลังอย่างชัดเจนอันนี้จะเป็นยันรวมนะครับผมก็ถือได้ว่า สายวิชาเป็นสายวิชาเดียวกันนี้นะครับผมเพราะอักขระลายยันไม่ได้ แผกแตกต่างหรือผิดเพี้ยนไปจากบุรพาจารย์เลยนะครับผมอย่างที่กล่าวมาแล้วในขั้นต้นนะครับผมหลวงปู่น้อยประภัสโลนี้ท่านจะเป็น ศิษย์ของพระอาจารย์มหาเถื่อนนะครับพระอาจารย์มหาเถื่อนจะเป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ในยุคเก่าของจังหวัดสกลนครนะครับผมเป็นผู้คงแก่เรียนนะครับพระอาจารย์มหาเถื่อนนี้ท่านจะได้ เปรียญธรรมห้าประโยคนะครับผมเป็นนักธรรมเอกอยู่ที่ วัดกุดเรือคำนะครับผมซึ่งท่านจะเป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ของครูบาอาจารย์ในปัจจุบันนี้หลายๆองค์เหมือนกันนะครับผมที่มีชื่อเสียงนะครับ วัดกุดเรือคำของพระอาจารย์มหาเถื่อนนี่ก็จะอยู่ที่อำเภอวานรนิวาสจังหวัดสกลนครนะครับ ก็ในชั้นหลังนะครับที่มีศิษยานุศิษย์นะครับผมได้ขอเมตตาหลวงปู่ในการจัดสร้างวัตถุมงคลต่างๆนะครับผม อพอหลวงปู่เมตตาอธิษฐานให้จัดสร้างและอธิษฐานจิตให้นะครับผมก็ปรากฏว่าผู้ที่ นำไปใช้เนี่ยครับผมก็ก่อเกิดประสบการณ์มากมายนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเมตตามหานิยมนะครับเป็นเรื่องของ มหาอุดนะครับผม ยิงฟันไม่เข้านะครับผมหรือแม้แต่กระทั่งแคล้วคลาดปลอดภัยประสบอุบัติเหตุก็จากร้ายกลายดีนะครับผมที่เป็นอุบัติเหตุหนักก็ไม่ถึงแก่ชีวิตนะครับผมที่จะเสี่ยงถึงแก่ชีวิตก็แคล้วคลาดนะครับแล้วก็เป็นที่สุดเลยคือ ลูกศิษย์ลูกหาที่เป็นข้าราชการทหารตำรวจนะครับผมนำวัตถุมงคลของหลวงปู่ไปใช้ก็ปรากฏว่า เป็นเกี่ยวกับเรื่องคงกระพันชาตรีด้วยนะครับผม นะฮะเหรียญรุ่นนี้ก็จัดสร้างเป็นเหรียญ อันปาก้าชุบนิกเกิลนะครับนี่ฮะ ยันอย่างที่กราบเรียนนะครับผมก็จะเป็นยันพ่อหมอวิเศษนะครับ นี่ฮะเหรียญก็เป็นเหรียญทรงไข่นะครับผมเป็นเหรียญปั๊มแล้วก็ตัดขอบ ชุบนิกเกิลนะครับผมเพื่อรักษาผิวนะครับก็ถือได้ว่าเป็น อีก หนึ่งในความนิยมของศิษย์ของลูกศิษย์หลวงปู่น้อยนะครับผมในเหรียญรุ่นนี้นะครับถือว่าเป็นเหรียญที่มีประสบการณ์สูงปีการสร้างอาจจะไม่ลึกมากนะครับผมประมาณปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ กว่าๆนะครับผมแต่ว่าลูกศิษย์วงในเนี่ยให้การ ยอมรับนับถือมากนะครับ สำหรับในคลิปนี้ก็ต้องขออนุญาตเพื่อนๆพี่ๆนะครับผมยุติไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับถ้ามีวัตถุมงคลอื่นของหลวงปู่น้อยประภัสสโรก็จะนำมารีวิวให้เพื่อนๆพี่ๆได้ ศึกษาร่วมกันอยู่เรื่อยๆครับสวัสดีครับ